ชื่อรุ่นก็ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูไส้ในนะ ครับนี่ครับเดี๋ยวผมเปิดไส้ในให้ดูนะ อ่าผมขันน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับ ไส้ในจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ยังเดิมๆอยู่นะอ่า หนึ่ง ยู จะสูงอยู่ประมาณนิ้วเจ็ดนะครับ ถ้าเป็น หนึ่ง ยู ครึ่งจะสูงประมาณสองนิ้วครึ่งนะครับอันนี้แค่ หนึ่ง ยู นะครับยังเดิมๆอยู่เลยนะ ก็อันนี้เป็นชุดภาคจ่ายไฟนะแบบ switching นะครับแล้วก็อันนี้เป็นระบบ class D นะครับ อ่าอันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้ระบบแบบนี้เท่าไหร่นะครับของที่มากับเครื่องนะเขาเขียนว่าหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับแต่ผมไม่รู้นะว่าหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นี่มันคือ ลงกี่โอห์มแล้วก็กี่ channel นะครับเขาน่าจะคิดเหมารวมซ้ายและขวานะได้ทำการแอบวัดหมดแล้วนะครับเดี๋ยวอันนี้นะผมจะเซตไว้ต่ำสุดอยู่ที่ สองจุดหก โอห์มนะครับเพราะว่าลงสองโอห์มแล้วคลื่นมันเบี้ยวนะครับเอาแค่ สองจุดหก พอนะครับ ได้อยู่ที่ สิบสี่จุดห้า โวลต์นะได้ channel ละแปดสิบนะครับเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดวัตต์นะครับได้เยอะกว่านะ นี่ครับอันนี้เขาเขียนมาหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์เราวัดได้เยอะกว่าผม set dummy load นะครับเอาสี่นะครับมาขนานกับแปดนะลูกนี้ไม่ได้ต่อนะ นะมาขนานลูกนี้แปดนะครับนี่นะครับลูกนี้แปดอ่า จับนู่นนะครับแล้วก็จับนี่นะครับแล้วก็ส่วนสัญญาณที่ผมจะมา วัดนะครับเป็นหนึ่งกิโลเฮิรตซ์นะครับผมใช้โทรศัพท์เอามาวัดแล้วคลื่นมาไม่ขิบนะครับผมก็เลยต้องใช้จาก cross นะครับ gen สัญญาณขึ้นไปหานะครับนี่ครับผ่านสายเส้นนี้นะนี่นะครับเอาโทรศัพท์ต่อเข้า cross ก่อนนะครับ ขึ้นมานี่นะครับ แล้วก็สายก็มาโผล่นี่นะครับ โอเคนะครับ เร่งเสียงแล้วนะครับ สองจุดหก โอห์มนะ ขึ้นฝั่งนี้นะครับแอมดูนู่นนะครับแล้วก็วนอยู่นี่นะครับ ขิบแล้วนะครับเนี่ยเร่งไป สิบหกจุดสี่ นี่ขิบแล้วนะต้องลดลงมานะครับ เหลือ สิบสี่จุดเจ็ด นะแต่ว่าผมไปจด สิบสี่จุดห้า อ่ะไม่เป็นไร ส่วนแอมนะครับอยู่ที่ นี่นะ ห้าแอมนะเห็นไหมให้เสียเวลาตอนเราเซตอุปกรณ์วัดกำลังวัตต์นะครับผมจะวัดแอบวัดเรียบร้อยแล้วนะเมื่อตะกี้นี้ที่ผมวัดตอนแรกผมแอบวัดมาได้เท่านี้ไงส่วนกำลังแอมได้เท่าเดิมนะครับห้าแอมนะอ่ามาดูตรงที่ผมวัดที่แปดโอห์มนะครับ สิบเจ็ดจุดห้า โวลต์นะครับคูณ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับจะเท่ากับสามร้อยหกนะครับเอาสามร้อยหกนะครับมาหารแปดโอห์มนะครับจะเท่ากับ channel ละสามสิบแปดวัตต์นะครับคูณสอง channel นะจะเท่ากับเจ็ดสิบหกวัตต์นะ แล้วผมก็มาวัดที่สี่โอห์มนะครับได้อยู่ที่ สิบหกจุดห้า นะครับเห็นไหมครับ โวลต์จากสิบเจ็ดนะครับหล่นมาเหลือสิบหกนะครับ สิบหกจุดห้า คูณ สิบหกจุดห้า นะครับจะเท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบสองนะครับเอาสอง สองร้อยเจ็ดสิบสองนะครับมาหารสี่โอห์มนะครับจะเท่ากับ channel ละหกสิบแปดวัตต์นะครับที่หนึ่ง channel นะคูณสอง channel จะเท่ากับที่หนึ่งร้อยสามสิบหกวัตต์นะครับแล้วผมก็มาวัดที่ สองจุดหก โอห์มนะครับได้ห้าแอมป์เหมือนเมื่อกี้นี้นะ ได้อยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด นะครับ แต่ผมเขียน สิบสี่จุดห้า ไม่เป็นไร สิบสี่จุดห้า คูณ สิบสี่จุดห้า เท่ากับ สองร้อยสิบ นะครับ เอา สองร้อยสิบ มาหาร สองจุดหก นะครับ จะเท่ากับ channel ละ แปดสิบ วัตต์นะครับ คูณสอง channel จะเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด วัตต์นะครับ ก็ตรงตามที่เขากำหนดมานะครับ เขากำหนดมาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะ เนี่ยเขาเขียนว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ แต่ผมวัดได้ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด วัตต์นะครับ อ่า แต่ผมอาจจะเปิดให้ขีดไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไร มันใกล้เคียงกันอยู่ แต่ทำไมผมถึงไม่ลงที่สองโอห์มใช่ไหมครับ คือผมลองสองโอห์มเนี่ยผมลองแอบวัดนะครับ ลูกคลื่นมันเบี้ยวนะครับ มันเบี้ยวเบี้ยวบูดไปหมดเลยนะครับ ลูกคลื่นที่ยังสวยอยู่อยู่ที่ สองจุดหก ครับ ก็เลยเอากำลังวัตต์สูงสุดของแอมป์แท่นี้เนี่ยที่ทำให้ดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวบางท่านจะถามว่าระบบไฟนี่เขามีไฟเท่าไหร่นะครับ เปิดแล้วนะครับ ปึ๊บ ไฟที่ switching จ่ายมานะครับ มีอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า โวลต์นะครับ เป็นไฟเฟสเดียวนะ นี่นะครับ มีไฟบวกกับลบนะ เดี๋ยว นี่ครับ ไม่ไม่ใช่เป็นไฟสองชุดนะครับ เป็นไฟชุดเดียวนะ ไฟออกมานี่เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวตัวนี้เขาจะไปซ้ายขวานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนิดนึงครับ เดี๋ยว เอฟ ซี บางท่านจะงงนะว่าทำไม ผม เขียน สิบสี่จุดห้า นะครับ เอามาคูณกันเสร็จนะครับทำไมตรงนี้ได้ที่ แปดสิบ วัตต์นะครับ แปดสิบ กับ แปดสิบ ทำไมไม่ได้ หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ คือตอนที่ผมใช้เครื่องคิดเลขคำนวณนะครับ มันจะได้ แปดสิบ กว่าๆนะ พอมาคูณสองปุ๊บ มันจะโดดไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ว่าทำไมจริงๆไม่ได้เขียนผิดนะครับ ผมเอาตามเครื่องคิดเลขนะ แต่ว่าไอเศษตรงนี้ผมไม่ได้เขียนที่จะเอามา modify หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ จริงๆมันก็ไม่ไม่เท่ากับ modify แล้วครับ ว่าเท่ากับเปลี่ยนยกไส้ในเลยนะครับ ก็ผมใช้บอร์ดไดรุ่น ไอ อาร์ เอส สองศูนย์เก้าสอง นะ รุ่นนี้นะครับ ราคาอยู่ประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ อันนี้ผมได้ราคามา สองร้อย นิดๆนะครับ แล้วก็มี สองร้อยห้าสิบ มี สามร้อย ก็มีแล้ว แล้วแต่บางร้านเขาจะขายนะ ส่วน ไอ อาร์ เอส สองศูนย์เก้าสอง นี่คืออะไรครับ น่าจะเป็นเบอร์ op amp หรือเป็นเบอร์ภาคขยายครับ เพราะอยู่ใต้นี้นะ เป็นบอร์ดไดอยู่ใต้นี้นะครับ แล้วก็มาขับตัวบนนี้นะครับ เดี๋ยวบนนี้น่าจะเป็น MOSFET นะ เดี๋ยวผมจะเลือกให้ดูนะ เกือบเท่า ที อาร์ สี่ คู่นะครับ นี่ครับ หย่อนไปนิดนึงนะ ขาดไปประมาณนิดนึง ประมาณนี้นะ หกสิบ ศูนย์ หกสิบ มานะครับ เป็นไฟบวกลบ หกสิบ นะ จะมีน็อตอยู่ข้างล่างนะครับ ล็อกแผ่น sink กับพัดลมอยู่ข้างบนนะ อันนี้ผมขันเรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับ โหลดออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ชื่อรุ่นเขานะ ให้ให้สังเกตอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวนะ เห็นไหม เดี๋ยวผมซูมนะครับ เห็นไหมครับ ไอ อาร์ เอส นะครับ สองศูนย์เก้าสอง นะครับ นี่ครับ รุ่น รุ่นเป็นรุ่นของของบอร์ดตัวนี้เลยนะ เป็นรุ่นของบอร์ดตัวนี้เลยนะครับ เขาใช้ตัวนี้เป็น เป็นภาค op amp ครับ เป็นภาค อ่า บอร์ดไดขับ MOSFET นะครับ เขาก็เลยตั้งชื่อเป็นตัว ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นบอร์ดไดนะครับ แล้วก็จะมาขับ MOSFET นี่นะ ก่อนที่จะขยายออกผ่านขดลวด L ออกมานี่นะครับ ส่วนเบอร์นะครับ ที่ผม นั่นให้ดูนะ ไม่รู้จะเห็นไหม อ่านี่นะครับเห็นเห็นเบอร์ไหมครับ ไอ อาร์ เอฟ บี นะครับ สามหนึ่ง เอ็น สองศูนย์ ดี นะครับก็คือสามสิบเอ็ดแอมป์นะครับสองร้อยโวลต์นะ สามสิบเอ็ดแอมป์สองร้อยโวลต์นะครับใช้ MOSFET เบอร์นี้นะแต่ทำไมผมถึงเอาไฟหกสิบ ศูนย์ หกสิบมานะครับก็สเปคบอร์ดเขาให้รับไฟสูงสุดได้แค่เจ็ดสิบห้านะครับบางบางร้านก็บอกว่ารับไฟได้เจ็ดสิบนะครับผมก็เลย ปัดต่ำลงมาหน่อยเป็นไฟหกสิบนะเพราะเดี๋ยวเผื่อ เป็นอันตรายตัวอื่นเสียหายนะครับก็ตอนนี้รับได้ สองร้อย ดี คือสองร้อยโวลต์ครับว่าทำไมไม่เอาไฟร้อยโวลต์มาใส่ก็คือตัวอื่นอาจจะรับได้ประมาณแค่เจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบห้านะครับตามที่สเปคเขากำหนดมานะก็จะประมาณนี้ครับถ้าเกิดว่าเราใส่ไฟสูงเกินไปอาจจะทำให้วงจรตัวอื่นเสียหายนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ ไม่ได้รู้รายละเอียดลึกลงไปถึงขนาดนะครับก็พอรู้แค่คร่าวๆนะครับอันนี้ก็ไม่มีแล้วครับอันนี้เป็นขดลวด L ครับตอนขาออกนะครับอันนี้เป็นแบบ mono นะครับเราจะมาทำเป็นสเตอริโอเราก็ต้องเอามาแบบทั้งซ้ายทั้งขวานะหลังจากที่ ขันน็อตเอาแผ่น พี ซี บี ที่ใส่ volume ออกมานะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะอยู่แบบนี้นะครับนี่นะครับ เนี่ย มันจะไม่เหมือนกับ volume ที่เป็นรูนะครับเนี่ยเราจะแปลงเอาตัวนี้ใส่ไหมครับพอเวลา เราใส่ volume เข้ามานะครับถ้าเป็นแอมป์ปกตินะครับจะเป็นแบบขันน็อตได้ครับอันนี้ไม่ได้นะเนี่ยนะครับมันโบนะครับรูมันใหญ่เพราะว่าตัวนี้นะครับเขาออกแบบมาให้ volume นะครับเข้าไปข้างในเลยนะครับผมก็เลยต้องใช้แผ่น พี ซี บี นะครับ เอามาตัดนะเทียบกับตัวนี้นะครับผมเอาไปเจาะรูมาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะกัดลายแผ่นปริ้นนะ ทำไมผมถึงไม่ถอดเอาตัวนี้ใช่ไหมครับคือ เจ้าของเขาจะให้ผมใส่ไฟเป็น วี ยู เป็นห้าหลอดนะครับถ้าเกิดจะใส่ไฟสามหลอดเนี่ยมันมันจะเป็นแค่ไฟขีบไงแล้วทีนี้พอเอามาใส่ตัวนี้กำลังวัตต์มันจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ แล้วเวลาเราปรับตั้งค่าไฟ วี ยู อ่ะมันปรับไม่ได้ไม่มีเกือกม้าปรับมันปรับอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ตัวนี้ก็เดี๋ยว เอฟ ซี จะเอาไปใส่ในตัวอื่นด้วยนะครับเดี๋ยวเอาไปยกชุดของเขาเลยดีกว่าแล้วน้ำยากัดแผ่นปริ้นนะครับหนึ่งฝาน้ำห้าฝานะที่เขียนไว้นะ ผมเขย่าได้ประมาณสามนาทีนะครับจะสังเกตดูว่าเกือบหมดแล้วนะครับเนี่ยเหลือตรงนั้นนิดนึงนะครับ ตรงไหนที่เราเอาสีขีดไว้นะครับเขาก็จะไม่กัดนะครับวิธีหาระดับปุ่ม volume ของผมนะครับนี่นะครับผมจะใช้ แปะกาวนะนี่ครับหมุนตรงแล้วนะไม่มีเบียดนะครับเพราะว่ามันจะมีช่องห่างครับผมตั้งระดับให้กงผมแปะทิ้งไว้ประมาณหกชั่วโมงแล้วนะครับตอนที่ผมจะเอากาวไว้แปะนะครับผมก็จะเอา volume ใส่เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ขันน็อตนะครับ แล้วมันจะมีจังหวะนะครับมันจะมีช่อง มันจะมีช่องโยกขาแล้วก็เอา cotton bud มาล้วงข้างล่างนะครับแล้วทาให้นะครับนี่ครับอันนี้ผมแปะไว้เรียบร้อยนะแต่ว่าอันนี้ผมแปะเอียงนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเอาขานะครับ ขาอากระเบื้องครับต่อโยงไปในรูนะครับเนี่ยผมเจาะรูไปแล้วนะที่ผมบัดกรีไว้ข้างหลังนี่นะครับ นะครับเพื่อว่าให้ยึดให้แข็งแรงเดี๋ยวส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะพอกกาวเพิ่มนะตรงนี้นะครับมันเป็นพลาสติกกันฝุ่นนะครับเราสามารถดึงออกมาได้นะครับสามารถถอด service ได้นะครับตรงนี้แล้วก็ส่วนตรงนี้ไม่มีไม่มีไฟ วี ยู ครับเดี๋ยวผมจะแปลงเอาไฟ วี ยู ใส่นะ เดี๋ยวบางท่านจะบอกว่าเอ๊ะพี่ ผมไม่อยากทำแบบพี่หรอกมันวุ่นวายผมไม่มีความสามารถขนาดนั้นจะใช้ตัวเดิมมันได้ไหมเพราะว่าของมันใส่ดีแล้วทำได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเราจะใช้ไฟ วี ยู ตรงนี้ไม่ได้เราก็ต่อสายสายนะครับออกมาจากขาเลยนะครับสามขาเลยเพราะว่า ผมวัดดูแล้วนะครับไอ้สองขาเนี่ยมันขนานกันอยู่ แต่ว่าไฟ วี ยู มันใช้ไม่ได้คือระบบไฟตัวนี้ครับมันใช้ไฟที่มาเลี้ยงไฟ วี ยู เป็นไฟยี่สิบสี่โวลต์นะเดี๋ยวผมจะ อ่าเห็นไหมครับไฟขึ้นยี่สิบสี่โวลต์นะไฟมาเลี้ยงวงจรไฟตัวนี้เป็นไฟยี่สิบสี่โวลต์นะครับถ้าจะแปลงนะครับจะเอาบอร์ดตัวนี้แล้วก็ทำให้ไฟขีบตัวนี้วิ่งได้นะต้องหาระบบไฟให้มียี่สิบสี่มาเลี้ยงนะครับ แล้วก็ ถ้าจะตรงนี้นะครับถ้าเกิดไฟมันขีบเร็วเกินไปนะครับต้องหาสายที่มันมาสั่งสัญญาณไฟมันขีบเอา อาร์ มา drop ไว้ก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่มีเวลาทำให้ดูไงเพราะว่าผมมา DIY ทำลักษณะนี้ไปแล้วนะครับอันนี้ผมขอข้ามไปก่อนนะ เจาะใส่ไฟห้าหลอดเสร็จแล้วนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับเจ้าของเขาไม่ชอบไฟขีบก็เลยต้องหาไฟห้าหลอดมาใส่นะครับ เสร็จแล้วก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ผมแปลงนะครับแปะกาวร้อนเลยนะครับแล้วก็ต้องการให้แข็งแรงนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนว่าเดี๋ยวจะใช้กาวหรือว่าจะใช้